ครับ อ้าวสวัสดีครับเราก็มาถึงงาน Hot Head แล้วนะครับเขากำลังจัดเปิดงานกันอยู่เราเข้าไปร่วมงานไม่ทันเราจะแวะเข้าข้างทางเอา นั่นเองเขาอยากเขาอยากให้มึงออกกล้องมากเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยนะครับตอนนี้เสียงดังมากนักเลงก็มาถึงแล้ว
การก็
เราไปไหนกัน
เข้ามา
กำลังมาประชุมนะครับกูไม่รู้จะประชุมทำไมกูขี่ช้าชิบหายเลย
พระอาจารย์เสกพูดถึงเรื่องราวของ รายการนี้บ้างว่ากฎกติกามารยาท
เอากูมาประชุมทำไมเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยยูคิดว่ากูขี่เร็วมากใช่ไหม
นักแข่งมันก็ต้องเรียนล่องรู้ไงว่ากฎกติกาเป็นไง
นึกว่าให้ดูนึกว่าให้ดูชื่อทีมไม่ให้ประกาศระเบียบการแข่งขันชัดเจนนะครับเกณฑ์ในการจัดก่อนนะครับ
อ๋อ
ว่าจุดประสงค์ของเราวันนี้นะครับ คือที่อย่างที่บอกนะครับที่กอล์ฟฮอตเทสนะครับเออนึกตั้งนานนะครับนี่น้องๆนี่ก็ช่วยกันจัดสนามนะครับอ่ะ
นักแข่งของเรา ชุดเป็นไง
เสื้อก็เป็น Roser Machine นะครับ
อันดับแรกนะครับ อยากให้เป็นในรูปแบบนะครับเพราะว่า
แกครับ
เกงดิกกี้ครับรองเท้าแจ็คครับขาดด้วย
เพื่อนๆนักแข่งของเรานะครับหลายคนก็
บูธมีไหมบูธ
กูกูไม่เคยมีอะไรที่เป็นสายนี้เลยดีกว่า
ไม่ได้มีเพจ อาจจะแต่ก็อยากให้อยู่ใน
เราต้องสนุกแหละไอ้เหี้ย
เข้าร่วมเล่นเข้า
พื้นฐาน
เน้นเข้าร่วมครับ
ร่วมอย่างเดียว
บรรยากาศในวินเทจนะครับ
อาจจะเข้ารอบก็ได้นะ
ถ้าเราเข้ารอบทำไงอ่ะ
จัดสนามในสไตล์วินเทจอย่างที่ท่าน
ชนแม่งให้ล้มให้หมดเลย
เออไม่
เห็นนี่มีการลงเขามีการ
ครับงานสนุกครับหน้ามาเข้าร่วมด้วยครับขี่สนุกสนุกก็พอครับ
ปาดโค้งยาวๆนะครับแบบไซเคิลในส่วนของตารางรุ่นนะครับเราไม่ได้กำหนด
สนามไม่ค่อยสนามไม่ค่อยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ
อ่าอ่านอ่านแป๊บเดียวก็ออก
เวลานะครับซึ่งเราจะ
เป็นภาษาไทยเหรอ
ดูจากก่อนนะครับอันดับแรกทางทีมงานนะครับอย่างรุ่นแรกนะครับที่เป็น
อ่านอะไรเล่นในโทรศัพท์ไปเรื่อยไม่เกี่ยวกับสนามเลย
โอเค
รุ่นขาไกล
เอาอะไรกูเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปเจอในสนามเลยพร้อมแค่ไหน
เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายทีละรุ่นนะ คันเล็กหมายถึงพวก
เอาแค่นี้
<laughs> และรถพร้อมแค่ไหน
รถ ที่เป็นรถป๊อปรถห้าสิบซีซี
รถยิ่ง รถน้อยกว่านี้อีกไอ้สัตว์
ได้นะครับ เราจะดู
เจอในสนามจะพา
คือ
พาเที่ยวงานด้วยยังไม่ได้เดินเลย
หน้าเกตเนี่ย
วันนี้เป็นปีแรกนะครับที่
อ่า Honda เอ็ม
ฮอตเฮดจัดกับ
ที เอ็กซ์โอ้โห รุ่นนี้สวยงามนะฮะเอ็มทีเอ็กซ์
เดิร์ดไอ้ดัตใช่ไหมครับ ก็เป็นปีแรกนะครับตอนนี้ก็จะมีทั้งงานเป็นงานดนตรีแล้วก็งานวิบากนะครับงานสายเดิร์ดนะครับ
รู้กันเลยนะฮะ เอ็ม ทีเอ็กซ์ รุ่นนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะหม้อน้ำนะฮะคันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอทุกคนเขากำลังเตรียมความพร้อมการแข่งนะครับ
ตัวใครตัวมันนะ น้ำพุนะฮะ
สวัสดีครับพี่
ลงไปแล้วนะเออโทษนะเบอร์สิบเอ็ดโทษที
สวยเลย
คุยน้องหน่อย
มาเจอหกเหลี่ยมมา
คุยกับน้องหน่อย
อ่าวันนี้ก็มาแข่งวิบากรุ่นอะไรครับน้องๆ อ๋อน้องมาเล่นสเก็ตนะครับ
ถ้านักแข่งท่านใดได้ติดเบอร์ให้หน่อยมัน อ๋อ
เรากำลัง เอส อาร์ นะครับเป็นแก๊งเดียวกันนะฮะ
ใช่ จริงๆอ่ะเครื่องพันอ่ะขี่ดีกว่าพันสองนะแต่คนไทยอ่ะชอบขี่เครื่องพันสองชอบเครื่องใหญ่กัน
ครับผม
ครับผม เครื่องพันนิ่มดี
หรือลงอย่างนี้ปกติป่ะครับ
ใช่แต่ทีนี้มันต้องมีมันจะมีล็อกเข้าของมันเราต้องรู้สึกมันไม่ได้ว่าเข้าปั๊บปั๊บเหมือนพวกโชเวลอะไรพวกนี้
อ๋อ
ต้องมีล็อกก็ใช้ความรู้สึกจาก เราเข้าอ่ะเพราะมันความรู้สึกอยู่ที่ลูกเกียร์เลยอ่ะ
อันนี้ก็เติมไฟด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
งงเลยเนี่ยถ้าเขางงอ่ะ คือมันการขี่ยังไงอะครับในการเติมไฟไปด้วยแล้วก็
ก็ พอเราสตาร์ทเนี่ยเราใช้ไฟอ่อน
ครับผม
ใช่ไหมพอ สตาร์ทเสร็จปุ๊บ แล้วก็เดินเครื่องอะไรได้แต่พอจะขี่เนี่ย เราต้องขี่ไฟแก่แล้วถ้าขี่ไฟอ่อนมันปั๊บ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 วิ่งไม่ออก ก็ให้ดีก็เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ก่อนแล้วค่อยเร่งไฟแก่ แล้วระหว่างนั้นก็เปิดคันเร่งแล้วก็ถอนคลัตช์ไปก็ไปละ
ไม่ได้ยากมากใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยากแต่พอ พอจะเลี้ยวหรือจะจอดอะไรเงี้ยเราก็เบาไฟช่วยหน่อยเพราะนั้นเครื่องมันพือตลอดถ้าถ้าไฟเราแก่ตลอดใช่ไหม แต่ก็ต้อง ยากผมว่ามันสนุกอ่ะมันเราได้ใช้สองมือสองเท้าเลยเหมือนตีกลองชุดอ่ะใช้หมดเลยอ่ะ
ครับผม นี่ครับพี่โนนะครับ
แต่คนนี้คิดว่าไม่ติดเพราะไฟติด
บาลัยกาลานะครับ
แนะนำพี่โนหน่อย
ความคิดหน้าการช่างนะครับ
ครับ แล้วปล่อยรอบนี้ก่อนได้ไหม ปล่อยรอบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็หยุดแล้วก็เอาเอาโต๊ะลงเลย
คิดว่าถ้าสตาร์ทเองเอาไหวอะ
เฮ้ยคันกูยังไม่รอดเลยไม่ต้องพูดถึงคนอื่น
เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะให้ครับเดี๋ยวแชร์ล้มไม่ต้องกลัวครับ
พี่เขาเริ่มเปิดก๊อก
เขาเปิดก๊อกแล้วเขาเปิดก๊อกอย่างแรกเลย เป็นการเร่งไฟแก่ไฟอ่อนนะครับอันนี้คือไฟอ่อนนะครับมาข้างหลัง นี่เป็นไฟแก่ไฟแก่ก็จะไปข้างหน้า พี่โนตบอกว่าใช้เท้าบังคับเอาได้
พาไปลงทะเบียนหน่อย
ไปไหนเนี่ย
ไปลงทะเบียนแข่ง
ไปลงทะเบียนแข่งนะ อยู่ดีๆก็เอารถเขามาขับเล่นซะงั้นนะ
เขาเป็นคนที่ขับรถไอ้เหี้ยนี่เหี้ยสุดในทุ่งแล้วมึงไอ้กบมึงระวังดีนะเว้ย บอกให้เลย
เรากำลังอยู่บนรถอะไรครับพี่
แอนแอมแอนแอม
โอ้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 
แค่การออกตัวเขาว่าหัวกลวยแล้วผมบอกให้
นี่เราไปไหนอะ ไปไปทางนี้เปล่าไอ้ลงทะเบียนน่ะไม่แน่ใจ
ไม่ได้นะพี่ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ๆซิกดี้นะครับอยู่ดีๆก็มาเอารถ พี่มาร์คขี่ไปไหนกันก็ไม่รู้
เก็บตั๋วแล้วมึงพาคนในสวนสัตว์ไปดู ไปดูตัวแย้ทะเล
สังเกตทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นกรงม้าลายนะฮะ
อันนี้คือ WheelSpin รายการเขามาถ่าย
เขามาถ่ายทำรายการนะ
ถ่ายทำรายการเนื่องจากขับไม่ได้แล้ว
โอ้ลงทุนนะถึงจะใช้รถ buggy มาถ่ายเลย
เดี๋ยว WheelSpin ไปถ่ายบรรยากาศสนาม วิโรจน์พาไปถ่ายบรรยากาศสนามหนึ่งรอบ
อ่าไปครับเลยฮะ
และนี่ไงรถมันกระเด้าตลอด
มันไหวไหมฮะ
ไปพาไปดูสนามสนามไปบรรยากาศ
โอ้ยคนหลังนี่สนุกสุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยดิ สัมภาษณ์เขาหน่อยดิ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ฮะ
สัมภาษณ์หน่อยไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับวิววิว WheelSpin วันนี้มาถ่ายรายการ
สนุกมากครับพี่เขาจะให้ผมลงแข่งด้วยครับ
แข่งรุ่นอะไร
ร้อยซีซีถึงสี่ร้อยซีซี
อ๋อ
ไอ้ตาลงรุ่นไหน
ไอ้ตาลงรุ่นไหนฮาเล่
ลงพร้อมกัน
อ่ารีบไปก่อนพี่โรจน์รีบออกเลยเฮียไปเลยเฮียเอากล้องไปดิเฮียกล้องเอาไปไปเออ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 ไอ้เฮียเร็วเร็วพี่โรจน์ไป
อย่าเพิ่งทิ้งหน้าเกตนะครับมาช่วยกันก่อนนะ
เที่ยวลูกวะ คอยดูนะครับ WheelSpin ตอนนี้ความมันจะเกิดขึ้นรอบต่อไปเนี่ย กด WheelSpin จะวิ่งให้เราดู
โอ้โหนะครับตอนนี้
มึงดูเอาแล้วกัน
อาเล่ นำนะครับผม
มึงดูเอาแล้ว
ลงรถไหนนะ
ลงรุ่น Chopper
แล้วรถเราอ่ะ
Chopper เฮียอะไรเนี่ย
ไม่ก็แฮนด์โหดไง
อ๋อโหยโหยโหยนิด
มาดูแต่ละคันมาดูหน่อย
ตัวพาไปดูพาไปดูเลยขอเตรียมตัวก่อน
เดี๋ยวนักแข่งเตรียมตัวก่อน
ครับ
เอาละครับ และตอนนี้วันนี้คุณจะได้เห็นนะครับกด WheelSpin ได้ไปกลิ้งแล้วโฟลแล้วชัยโย วันนี้เนี่ยเขามาในมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจากรายการรถเขาเราหล่อครับเป็นยังไงครับดูดิฮะก๊อกน้ำมันดูหรือยังเขามีประสบการณ์กับก๊อกน้ำมันมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง
เอา เอา
โอ้โห
นะครับทีมเราทีมเรา
สุดท้ายแล้วว่ะแพ้ผู้หญิงเลย โอ้ยยังอ่อนเลยเนี่ย
อุตส่าห์ทำรถตั้งนาน
เออไอ้เหี้ยทำรถทำรถเป็นอาทิตย์เลยเหี้ย
แพ้ครับพี่ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับจากที่แข่งเมื่อกี้
อ่า การแข่งเมื่อกี้เป็นการแข่งแบบประชาธิปไตยครับก็ไม่เข้าที่หนึ่งหรือเข้าที่สุดท้ายก็เป็นประชาธิปไตยเหมือนกันกูพูดแรงกูเนี่ย
ไอ้ดูเรานักเลง
นักเรียนเป็นไงครับรอบแรกก็ออกแล้ว
เออไอ้สัตว์อย่างน้อยก็ครบรอบเว้ยไอ้เหี้ยทิ้งรถนะดิ
ทำไมอ่ะมันขี่ยากเหรอ
โอ้โหแม่งหนักเกินเพื่อน ไอ้สัตว์กูจะซนไก่สาบิดไงกูเลยมอบคู่ทิ้งรถทั้งคู่
ตอนนี้ก็มอบเหรอ
สาบิดก็มอบ
ก็สนุกมากครับงานนี้มันมันขับรถเล่นได้อ่ะใครเอารถเล็กมาขี่ปวดได้ทั้งได้ทั้งงานเลยอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครด่าเพราะงานมันเสียงดังอยู่แล้วเนาะถ้าอยู่ในพื้นที่ก็เต็มที่ครับงานสนุกมากครับ นี่ครับฝากเอไปด้วยครับ ก็ ปิดรายการเลยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไป นั่งปั่นป่วนกับเพื่อนต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันบ๊ายบายครับโอเคขอบคุณครับ